ใครรอ jelly pad อีฟอยู่บ้างคะทุกคน นี่แพ็กเกจอยากได้แบบไหนคะ นี่กับนี่ นี่กด1นี่กด2ชอบแบบไหน
จะมี jelly pad แล้ว
เฮ้ย jelly pad อีฟบอกเลยถ้าอีฟทำแม่งโคตรดี หน้าแม่งเงาเป็นกระจกเลยอะมันมีสองสูตรนะ อุปไว้ จะเป็นสูตร moist ที่แบบว่าผิวมันจะแบบเนียนนุ่มฉ่ำแต่งหน้าติดหน้าไม่เยิ้ม หน้าแห้งลอกเป็นขุย หน้ามันเหี่ยวมันย่นมันแก่ระคายเคืองแพ้ง่าย สูตรนี้เลยสีเขียว แล้วก็จะมีสูตรหนึ่งที่เป็นสูตรแบบตื่นมาแล้วหน้าเหมือนผ่านฟิลเตอร์มาเป็นในเรื่องของความขาว ผิวดูขาว ดูเงา ดูวาว ดูฉ่ำ
เจ๊ชอบไหนซ้ายเหรอ
พี่ชอบหนึ่ง
ยังเลือกสองอยู่เหมือนเดิม
หนูเลือกสองเพราะว่าอันแรก
ชอบ สอง
ค่ะอันแรกหนูเห็นบ่อย
ทุกคนว่าไหนดีอันนี้จ๋าก็ชอบ อันนี้จ๋าก็ชอบอ่ะนี่หนึ่งนี่สองค่ะ กดมา แต่ถ้าเกิดอยากหน้าใสใช้ครีมเจลอีฟเลยนะคะ นี่เซ็ตหน้าใครอยากตัวขาวทั้งตัวนี่ค่ะ ใช้รักแร้อีฟนะคะ กับนี่เลยค่ะบุตรโซแป้งหนึ่งแถมหนึ่งยังมีอยู่นะคะ เบอร์3จะหมดแล้วนะคะ เอาโหวตมาให้หน่อยเลยทุกคนยังไม่ทำอย่างนี้แต่แรกแล้วเราอ่ะเออนี่ดูฉ่ำนะ นี่ก็คือน้อยไป อันนี้ตอนแรกก็คือขาดความน้ำอันนี้คือเจลลี่ อันนี้คือน้ำเจลลี่ที่
Yes, that is water water jelly.
งั้นโหวตไหมคะ
เอาโหวตโหวตโหวต